สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้นะครับพวกเราจะพาไปหมู่บ้านฮอยอันนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ที่หมู่บ้านฮอยอันนั้นนี่เขามีเรือกระด้งแบบนี้ครับทุกคน
ทุกคน
ไปชมกันเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาพบกับช่องนินิวเด็กแสบอีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์พี่นิวด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านฮอยอันนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับที่หมู่บ้านนี้นะครับ ที่ใครๆมาเวียดนามก็ต้องมาที่นี่เลยทุกคน โอ้โหเรือกระด้งนะครับ แล้วก็การต้อนรับเรามาถึงนะครับ พี่ๆก็เปิดเพลงไทยด้วยครับ
สวัสดีคร
เต้นต้อนรับพวกัเรานะครับ
บ
สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ
เอานิวเต้นเร็ว
โอ้โห มาถึงพี่ๆก็เต้น
เอา
ต้อนรับเราอย่างแบบอบอุ่นเลยนะครับ ทุกคนเปิดเพลงไทยซะด้วยของวงพี่ๆมหาหิงนะครับ โอ้โหพี่นิวก็เต้นนะครับ
แบงค์เต้นหน่อย
น้องแบงค์เต้นไหมครับ โอ้ยน้องแบงค์ก็เต้นนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยนะครับ ทุกคน พี่นิวปู่กับย่ากำลังขึ้นไปแล้ว
1 2 3คุณพ่อมองกล้องก่อน พ่อ
พี่นิวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เรือกระด้งแล้ว นี่ครับน้องแบงค์ตามเรามาครับอ้าวเย้ ไปครับน้องแบงค์ น้องแบงค์บอกให้คุณลุงซิ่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 ง คุณลุงหมุนเบาๆหนึ่งรอบเบาๆเบาๆโอเค เย้ เรียบร้อยครับพี่นิวเมื่อกี้แม่เบียร์หมุนแม่เบียร์ตื่นเต้นเลย โอเคโอเคครับ อ้าวเบียร์ อ๋อน้องนิวลุงหมุนแล้วครับว้าว น้องนิวต้องจับด้วยลูก ดูครับ โอเค ขอบคุณครับ พี่นิวน้องแบงค์นำเราไปแล้ว น้องแบงค์กรู ตอนนี้นะครับข้างรอบๆข้างก็จะเป็นต้นจากใช่ไหมน้องนิว แต่ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ อันนี้คือ พวกพี่ๆนะครับที่มาทัวร์เดียวกับเรา
ทุกคนหนูขอขนสิคะ
อ๋อเขากำลังตัดใบจากครับทุกคน นี่ครับ โอ้เรามาหลบทุกคนก่อนนะครับเราจะล้างบวยไปแล้วนะครับตอนนี้น้องแบงค์ อยู่ไหนน้องแบงค์อยู่ไหน นู้นน้องแบงค์อยู่กับแม่เบียร์ตรงนู้นนะครับ นู่นปู่กับย่านั่งตรงนี้ น้องนิวไม่ใส่หมวกครับร้อนใส่หมวกไปก่อน โอเค นี่ครับเรือขนจาก แบงค์อะไรนะเมื่อกี้แบงค์บอกว่าอะไรนะครับ อยากอะไรนะ โอ้อยากหมุนอีก โอเค ของน้องแบงค์หมุนอีกแล้วครับ <laughs> น้องแบงค์ชอบแต่แม่เบียร์ทำไมนะ
ไม่ชอบ
<laughs> นี่ครับเราออกมาที่ข้างนอกแล้วนะครับทุกคนโว้ นี่ครับมีเรือลำใหญ่ด้วยน้องนิว นี่
ของเราเรือลำเล็ก
ของเราเรือลำเล็กนะครับ โอ้ของพี่เขาหมุนอีกแล้ว signature ของที่นี่คือต้องพายหมุนนะครับ พายวนใช่ไหมครับ โอเค หมุนอีกแล้วน้องนิว วู้ฮู้ หมุนอีกแล้วครับของเราน้องนิววู้ฮู้ เดี๋ยวจากนั้นต้องไปอีกที่หนึ่งครับลูกว่า โอเค stop เมื่อกี้พวกพี่ๆเขาบอกว่าเวียดไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้แต่พอบอกว่าเวียดนามหมดแรงไม่พายแล้ว พี่นิวครับลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรวมกลุ่มกันแล้วเขาบอกว่า จะ dance ให้ฟังด้วยครับทุกคน dancing dancing เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเขาจะเปิดเพลงไทยเพลงอะไรครับน้องนิวเมื่อกี้เราเข้ามาเห็นเปิดเพลงของพี่วงมหาหิงใช่ไหม โอ้ของน้องแบงค์อย่างซิ่งอ่ะน้องนิวดูดิ อ๋อ นี่ครับเขากำลังจะทอดแห ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวดูนะเราจะทันไหมเอ่ย ไม่น่าจะทันนะน้องนิว bye bye นี่ครับตรงนี้นะครับก็คือลานกิจกรรมนะครับที่จะเป็นการแสดงโชว์นะครับของพวกพี่ๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ๆเขาจะเต้นเพลงอะไรนะครับแล้วก็น้องนิวกับพี่แบงค์นะครับ ไปแจมด้วยครับทุกคนรอดูเลย ตอนนี้นะครับพี่นิวแล้วก็น้องแบงค์นะครับขึ้นไปแจมด้วยครับทุกคนโอ้โหสนุกกันใหญ่เลยครับ อ้าวสำหรับเมื่อกี้นะครับ น้องนิวกับน้องแบงค์นะ ไป dancing กับเขามาเลยน้องแบงค์มันไหมเมื่อกี้นะ เต้นโชว์อีกรอบได้ไหม อย่างฮาแล้วก็อย่างสนุกนะครับทุกคนเขาเปิดเพลงไทยด้วยอะครับ มีการจำเพลงด้วยครับ signature เลยเต่างอยว่างั้นนะครับ คนไทยชอบเต่างอย ตอนนี้นะครับก็เป็นการแสดงโชว์นะครับของพี่ๆนะครับที่ขับเรือนะครับ จะเป็นการพายเรือแบบ สวิสวาร์นะครับ ทุกคนไปดูกันนะครับ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ดูพี่ๆได้โชว์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับฝั่งกันครับทุกคน น้องนิวเรือน้องแบงค์ซิ่งจริงๆใช่ไหม นำโด่งขามาก็มาก่อน ขากลับก็ยังกลับก่อนอีกอะ ลุงถามว่าสนุกไหมครับ แบงค์ตอบว่าไงครับ สนุกนะครับ แล้วลุงป้อมมาครับ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> หลังจากที่เราพายเรือกระด้งนะครับ ตอนนี้เราก็กลับแล้วใช่ไหมน้องนิว เรากำลังพาเรือกลับหรือเปล่า
ใช่ค่ะแม่
ตอนมาก็มาทางนี้แหละแม่
เขาบอกว่าถ้าเรากลับทางเดิมมันก็จะ
ใช่ โอ้ ตอนนี้เราเหมือนเรามาผจญภัยในป่าจากเลยน้องนิว เอาน้องนิวยืนน้องนิวยืนลุงก็ส่งท้ายด้วยครับ <laughs> โอ้ ตอนจะขึ้นฝั่งนะครับ โอ้โห ลุงก็ส่งท้ายให้น้องแบงค์ ไป น้องแบงค์ครับ เมื่อกี้เราพายเรือสนุกไหมครับ สนุกจังเลยใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ที่เราพายเรือกระด้ง ฝากทุกคนนะครับกด
กระดงดงดง
กระด้งดงฝากทุกคนกดติดตามที่ไหนครับน้องแบงค์ ฝากกดติดตามที่ช่องนินิวเด็กแสบด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมอะไรครับน้องแบงค์
กดติดตาม
ครับ
กดกระดิ่ง
อัพ
กด subscribe
อัพ <laughs>